ลีลาว
ใครเป็นใครเป็น
กู
เกิดยังสิบ
ที่ใครวะ
หนึ่งสอง
ยืนไป
สี่
นี่เวลามึงไวขนาดนั้นเลยไอ้บ้าไอ้แดกครับ
มีคนไว้หนึ่งสองสามสี่
เปิด
ไอ้ยืนยืนมา
เกม
เปิดปิด
ยืนนั่งนั่งไว้นั่งไว้
กูเปิดปิดไฟอยู่เหลือเอาเก่าเก่าไปไหนเก่า
ไอ้บิ๊กไปยืนบนน้ำตกได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟรีแลนซ์
ตัวแม่งเหมือนน้ำยาล้างห้องน้ำอ่ะ
พี่ใครเป็นเก่าเหรอ
ไง
ตาย
เออยืนเห็นไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
เก่า
เห็นอะไรไหม
ไอ้เก่าที่กูไปอะไร
เก่าเก่าชั้นล่างเก่าชั้นล่างเร็ว
ล่างเมื่อกี้เออลงไปลงไปลงไป
ยืนนี่คือมึง
กว้างเลย
เห็นไหม
เก่าโดดไม่ผ่าน
ไปเก๋าวิ่ง
เก่าเปลี่ยนตัวเป็นตัวขามันสั้นน่ะ
เอาเดอะฟร
ไอ้เนียนเนียนเนียนตรงนั้นน่ะ
ทำไมจะไม่เนียนวะพี่
มันเหมือนเรื่องไททานิกเก๋าเห็นไหมเก๋า
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลยเก๋า
ลงไปเออนั่นแหละเข้าไป
นะลึกลึก
เออ
มองมอง
แต่เก๋าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเก๋ามองดีๆเก๋ามองดูดีๆเก๋าอะไรไหม
โอ้ปาไม่โดนเอออะไรทุลักทุเลที่ฝ่าย บอลเลย
What the fuck
เรากดชาร์จอะชาร์จ
เก๋า กดชาร์จกดชาร์จได้
บอล น่ะมาเลยมาเลย
มามามา
เออโอ้ปิดมันเร็ว
กูกูสงสัยไอ้เก๋าไอ้เก๋ามันปาไม่เป็นอ่ะ
เอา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 
ปิดประตูขังยี่ปิดประตูขัง
มันกดไม่เป็นน่ะไอ้กูไป
มองมองเก๋ามองมองเก๋ามอง
เอา
สงสัย อ่าแล้วกูได้เล่นแล้ว
เอา
เอ้ากูเหรอเนี่ย
ใครเป็นอ่ะ
พี่เอก
พี่เอกพี่เอกนับก่อนพี่พี่เอกนับก่อนพี่พี่พี่ปล่อยก่อน
สิบ
พี่เอกอย่า
หนึ่ง
อย่าพึ่ง
เดี๋ยวไม่เอา
อยู่ไหน
พี่เอกอยู่ข้างหลังพี่นะผมเห็น
ใครเปิดไฟ
เฮ้ย
ใครเปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟ
เดีย
ใครวะ
ใครมันปิดไฟวะกูเปิดแป๊บ
เขาเองเขาเองโอ๊ยอย่า
กูเปิดไฟแป๊บ
พี่เอก
บิ๊ก
ปิดไฟเนี่ยไม่ปิดไฟ
เฮ้ย
ไม่วิ่ง
เดีย
โอ้
จะปิดทำไม
วิมู
ใครปิดไฟโดนกูโดนกู นี่
ปิดแล้วเนี่ย
ปิดอะไรกันนักหนาเนี่ย
พี่ปาผมขวดเบี้ยวเลยพี่
อะไรเบี้ยวนะ
ขวด
ขวดอะไร
พี่ดูดิดิ
ขวดเนี่ยแหละพี่
เออไอ้เบอร์นี่แม่งกำกือความมืด
เนียน
เปิดไฟ
กำกือความมืด
ไอ้แจมมันนั่น
อัศวินรัตติการ
ตีอะไรวะ
ดี
ไหนไหนอยู่ไหน
รัติการ
อยู่ไหน
เรียบร้อย
อยู่ไหน บอลของ เอาอยู่ไหนอยู่เอา
เอา
หนีหนีหนี
ตายอ่ะ
ชนบอลเอง
เจอบอลกระเด้งตาย
ปล่อยว่าโดนลูกบอล
พร้อมยังพร้อมยัง
ยังยังเรียบร้อยไปแล้วเว้ย รอบนี้กูเนียน
เอาแล้วนะ
รอบนี้กูเนียน
เอออยู่ด้วยกันเยอะถ้ากูมึงโผล่ไอ้บ้า
แต่แล้ว
มันอะไร
อย่างงี้ก็ได้เหรอ
ไปรูอื่น
แล้วมันมีเปลี่ยนสีบอลไหม
มันมืด
เอาซะจ้า
วิ่งมาตรงนี้เนี่ย
เปิดไฟฉาย
โอ้อยู่ตรงนี้กันหมดเลย
เปิดไฟฉายหา
ตายกันไปกองเลยมันมีคนรอดได้ยังไงข้างบนเนี่ย
ยังมีเหรอ
ไม่มีบ้าแล้วไปแล้วรอ
ใครมาเปิดไฟฉาย เปิดไฟฉายเหรอ
เอาโดนไหมเนี่ย
เอาวิ่งดิ
ไม่โดน
ไอ้ต้อง
เดินชนกันเอง
ไหนได้บ้างเนี่ย
แน่
กูกูบังไง
โอ้
ป่าโดนนี่มันโคตรอนาถ
นี่เหลือใครเนี่ย
เฮ้ยเต้ใบให้ใบให้
ไหนพี่
ลาบข้าวเหนียวลาบ
ลาบลาบ
ลาบ
อย่างนี้เลยลาบได้มัน
น้ำตา
นี่ไง
เอือขวดเบี้ยว
ใครมันเปิดไฟวะไอ้ฟัก
เคยเห็นชุดชุดบาสไหมชุดบาส
ชุดไปไหน
มัน
เอาบอลไปอยู่ข้างบนเลยเนี่ย
บอลตีผายแล้ว
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ดูดดูด
ก่อนใช้พลัง
ดูดบอล
มันเข้ามาดูดมันเข้ามา
ดู
มันดูดเลย
เรียบร้อย
มีเสียงด้วยเหรอวะดูบอล
มี
เฮ้ย
เรียบร้อย
ดูดบอลดูดบอล ดูดบอล
ไม่น่าใช่บอลนะพี่
ไอ้ยืนมันนี่ตัวสุดท้ายตลอดเลยนะ
ไหนไหนอ่ะ
I am
the Flash The real
I'm the fastest man alive
น้ำลายนี่กระเด็นมาถึงนี่ <laughs> จูกับพี่เหรอยืน ไหน
เอาไฟฉายพี่คนเปิดไฟฉาย
รอบเสา
ไฟฉายยัง
ไหนวะ
ไฟฉายเนี่ย
ไอแอม
พี่ไม่กลัว
ไม่กลัวอะไร
มาได้ไงวะ
ชาขาวพี่กลัว
เอ้า อย่างวะ
ลูกกูชาขาว
นี่เราได้ค่าโฆษณาป่ะเนี่ยไหนเล่นเป็นเดอะแฟนวิ่งไวยังไง
อะไรเนี่ย
บอลหลุดมือ
คิดเองป่ะเนี่ย
ยังไง
เออ
โอ้โหจะเหนื่อย
รีเซ็ต
โอ้โห
เรียบร้อย
I am the ลูกพัน
I am
คุณคุณ
แอบไว้แอบไว้
I am the best
มามายังเนี่ย
I am มาไอ้อยู่ที่นี่เอา เห็นได้ยังไงวะ
ผมเห็นเงาพี่เดินมาตอนแรก ไหน
เจอรถนี้
ปาโดนแล้วปาให้โดน
มันติดขอบมันติดขอบอ่ะ อะไรแล้ววะ หายไปไหนแล้ววะ
เดี๋ยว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 
ก็ได้
เดี๋ยวไม่เห็น
ไม่ต้องมาเรียน
โคตรกากเลย
ไป reset
ใครวะไอ้เกมกับใครเนี่ย
เฮ้ยเงียบๆเก๋ามึงเงียบๆไว้อะไม่มีใครรู้หรอกอย่าหัวเราะ
เดี๋ยวเหรอ
อย่าหัวเราะ
ไม่เกี่ยว
ไหนวะ
เฮ้ยใบใบให้แม็กคาเฟ่
ชิบหายแล้วไปแล้วมึง
แม่คาเฟ่นี่อะไรอะพี่
จูจูจูให้อย่าอย่าเอ็ดไป
ใบใบให้เล็กๆใบอ่าชั้นชั้นล่างสุด
อ๋อ
ไปแล้วพี่คน
มีคนวิ่งว่ะ
เด็ก
คนวิ่งนี่คือใบใช่ไหม
ไปแล้ว
เอ้า
เฮ้ยใบให้ใบให้ราชินีลูกทุ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์พุ่มพวง
พุ่มไม้นี่แหละ
พุ่มไม้
โอ้รอดละกูเว้ย
ไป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 ชื่อหันหลังไปหันหลังไปหันหลังไป
เจมเจมหางโพเจมหางโพ
เจมหางโพ
น้องโพน้องโพ
ไหนอะ
หัวโพ
ไปเลย
ต้องหันเข้าไปเลยหันกลับเข้าไปอ่ะเออนั่นแหละ
เจมเออนั่นแหละไป
ลงแล้วนะเฮ้ยอะไรวะติดไหนวะ
ไหนก็อยู่นี่
ก็ได้แหละ
จุงจุงมาสเตอร์จุงจุงมาสเตอร์
เฮ้ยไหน
เอาเจม
โอ้ยอะไรวะ
โอ้ยยังจะโดนอีกเหรอ
ไอ้บอลเวน
ใครเป็นวะ
ผมเป็นเองพี่
หาย
ไปไกลเลย
ปิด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 
พี่เอกพี่อยู่ไหน
ไหนวะ
พี่อยู่ไหนพี่พี่อยู่ไหนอะ
รู้โอ้โห
เดีย พี่อยู่ข้างหลังเดีย
พี่พี่อยู่ไหน
พี่อยู่ข้างหน้าเดียพี่อยู่ everywhere ของเดียเลยนะ
ผมจะไปหาพี่อยู่นี่แหละ
พี่คอยเป็นหูเป็นตาให้เดีย
โอ้ชิบ
ไอ้บ้าตายต่อหน้ากู
พี่ผมไปหาพี่แล้ว
คนน่ากลัว
ไปไหนเลย
บิ๊กบิ๊กเอาเดียวอย่าตามกูด้วยคนลุกหมดเลย
เราอย่าเจอกันอีกเลยนะ
อยู่ไหนพี่เอก
ปันชิป
ใครตายวะ
อย่าเปิดไฟ
เจมหาง
เฮ้ย
ลอยมาขนาดนั้นบ้า
เฮ้ยมันมืดไง
จ้าจ้าเปิดไฟทำไม
เปิดทำไมไหนบ้า
เปิดทำไม
พี่เอกพี่หายไปไหนแล้ว
เปิดมาปิดเอ้าปิดไม่ได้
ไม่เห็น
เอ้ยเจมส์ช่วยด้วยเจมส์
พี่เอก
เจมไปปิดไฟเจม
ปิดไฟให้หน่อยปิดไฟให้หน่อย
เจมปิดไฟ
ไฟให้หน่อย
พี่เอก
ไปแล้วที่เดิม
โคตรน่ากลัวโคตรน่ากลัว
อารมณ์แบบถ้าโดนจับได้นี่โดนตุยตุยแน่นอน
พี่
ติดอะไร
จะหนีผมไปไหน พี่
น่ากลัวไอ้ฝ่าย
พี่
เฮ้ย
เกม horror แล้วมันงงแป๊บ
พี่เอกก็ตามมาอยู่
พี่เอก
หายละหายละชิบหายแล้ว
ยอมไปเถอะพี่
พี่ยอมเถอะพี่
พี่เอก
คนลุกไปหมดเลย
ยอมเถอะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ยอมเถอะยอม
ทำอะไร
หัวแตก
หมดทุกข์หมดโศกก็ดีกู
ยอมไปเถอะ
กูไปสบายแล้ว
มันอยู่ไหนกันวะ
หางโผล่อย่างนี้
อยู่น้ำว่ะ
เฮ้ยโอ้โหตายแล้ว
เอาปาไปหมด
ไอ้เจม
เฮ้ย
มันวิ่งมาจาก
เจม
ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
กระบอกกูจะไปปิดไฟให้
อัดมุมอัดมุม
อัดมุมด้วยอัด
เต้เดี๋ยวเต้คนเดียวนะ
เมื่อกี้อัดมุมแล้วอัดตูดแน่นอนโปเต้
เต้ไม่รอดหรอกเต้มอบให้ดี
เต้หิวกาแฟ
ใจเย็นๆเดียวผมพี่เอกบอกว่าใจฟิลแป๊บ
สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีเต้
ใจเย็นๆนะเดียโอ้โห บอลม่วงด้วยประเด็น
บอลม่วง
จะไปเจอบอลม่วง
เดี๋ยวเจอบอลม่วง
โดนโดนได้
แล้ว
เข้าใจไหมไอ้เป็น
ใครเป็นวะ
ตรงๆครับบอลน้ำเงินเนี่ยใครบอลน้ำเงินเนี่ยใครข้างๆผมเลย
เดียเป็นอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เป็นพี่พี่ไม่เดียวเห็นพี่แล้ว
กูแหละ
เก๋าขึ้นไปข้างบน
นี่ไง
เก๋าไปเก๋าปิดไฟก่อนเก๋าปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ปิดไฟ อยู่ไหนกัน
ที่ป่าแล้วกูไปแล้ว
ไปเลยนี่เอา บิ๊ก บิ๊กบิ๊ก บิ๊กกินสี
นั่นมันติ๊ก
บิ๊กบิ๊กโอ้ย
ดังโบ๊ะดังโบ๊ะ
ต้องเป็นอะไร ป่าไม่จ่ายยากจังวะนี่เหรอวะ ได้ยินเสียงอะไรแถวนี้
พี่เลยไปแล้ว
พี่เลย
โอ้โหดูเลย
จุงมาเตอร์อลี
ลูกโลกเก๋าปิดไฟ เก๋าปิดไฟ
ไฟเก๋าปิดไฟปิดไฟ
เอาเร็วเพื่อชาติ
ไปแล้ว
เรียบร้อย
เออแจม
ไง
เปิดมาเลย
เปิดอีกแล้ว
ไหนมีใครมาปิดไฟไหม
เป้าเอา
มันมันเฝ้าคัดเอาเลยอ่ะ
ไหนพี่เอกอะ
พี่ลูกกู
พี่เอก
ไปเร็ว The Fat The Fat I am
I am the flat
I am
ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้อยู่อยู่นี่กันเยอะจังวะเนี่ย อยู่ในขบวนการ
ไหนไหนอยู่ไหนผมไปแอบด้วยดิพี่
อยู่ตรงน้ำตก
อีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่เนียน ขึ้นยังไงเนี่ยไปบักแต่ไม่เนียน
เจมอยู่ข้างหลังมือเจม
ไอ้ชิบหายไอ้พี่
เรียบร้อย
ไอ้พี่พี่
ใช่ มีกระจกอีกแบบโลอยู่ไหนกัน
เจมส์
เอางี้เลยล่ะ
ไปซื้อข้าวให้หน่อยสิ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
เฮ้ยโอ้จิตอ้า
โอ้ยเฉียด
เห็นด้วย
เต้เต้กี่นาที
พี่เอกเห็นด้วย
ไปไป
อ่าแล้วน้ำตกเนี่ยของกูบอกเลยน้ำตกเนี่ยน่ะคนเราไม่แอบอยู่กับที่ตลอดเวลาหรอก ตรงๆเลยอ่ะ มันต้องวิ่งแล้วจังหวะนี้
ไอ้เจมส์เดี๋ยวเจมส์จริงจังวะเนี่ย
มันต้องวิ่งแล้ว
จริงจังวะเนี่ย
ไปแล้วเจไปแล้ว
ต้องวิ่งแล้วต้องวิ่ง
ไม่เนียนแล้ว
ไปเลยไปเลย
จังกูมองไม่เห็น
โดน
จริงจังวะเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ
จริงจังไหมเนี่ย
อย่างนี้
เอาแล้ว
เอาแล้วมองดีๆเจมส์มองดีๆมองดีๆมองไม่เห็นเหรอ
มาวีโอ้โห
มึงเห็นกันเหรอ
เห็นดิวะ
ชัดเลยเนี่ย
โอ้มั่วๆได้
อย่าเลยอย่ามั่วเลยเดี๋ยวมันเปรี้ยงป้างกัน
โคตรเนียนเลยไอ้กรวก ใกล้ๆเลยเอ้ยไม่อยู่แถวนั้นอ่ะ
ผมหนีไปแล้วพี่ผมรอดแล้ว
จะไปแล้ว
เอารอดแล้ว
จุดนั้นแล้วพี่
พี่
คิดว่าจะรอดเหรอพี่
ไปไหนแล้ว
โคตรจุก
เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้เลย
พี่เอกที่เปิดไฟเหรอ
น้ำตก
ใช่พี่เปิดเองแหละ หายไปไหนอ่ะ
เอกโคตรจุก
ไปแล้วลงแล้ว
เอาปิดไฟแจ่ม
อุ้ยมือหัวจริง
เยี่ยมเลยเปิดไฟแล้วหนาวเนี่ย
ไม่พ้นเลยไอ้ตรงสำนักข่าวเนี่ยนะ
ข่าวช่องเจ็ด
นี่ไง
วัด
ไอ้เก่าเก่า เก่าเห็นไฟฉายกูบอก
โอ้ยมีดักด้วย
เล่นมือถืออยู่
อุ้ย
รับอะไรดีครับเอ้ยต่อแถวต่อแถวเข้าคิวซื้อของกูดิ
ขอเป็นคาปูชิโน่
แล้วมา
โอ้โหเดอะฟ้า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ตรงนั้นแหละเฮ้ยคุยกับคนขายตั๋วกันดิ
ไอ้ ยาบิ๊กบิ๊ก
ปื้มโอ้โหขาหล่นวะ เห็นเลย
ปิวขนาดนี้
พี่ พี่
ไปได้ไงวะ
พี่พี่ข้างหลังนั่นน่ะ
ข้างหลังพี่ข้างหลังอะไรพี่
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
พี่
กอกตาพี่กอกตามองบน
มองตามองดีพี่
ตากอกตามอง
ใช้ใจมอง
โอ้ย มันขึ้นไปได้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยบูทหน่อยบูทหน่อย
เอามาพี่ แป๊บหนึ่งนะ
ยังเด็ดยัง
เออ
แล้วกูป๋าแล้ว
พี่โคตรเนียนเลยพี่
นี่ไงน้ำยางมาต่อย
ยังมาต่อย
กูนอนได้ไหมเนี่ยถ้านอนได้นอนไปแล้วนะเนี่ย
พี่
เอ๊ะขึ้นไปได้ไงวะ
นี่เป็นแก๊งเดอะบูทมาสเตอร์
มันปีนได้นี่ไง
แก๊งเดอะบูทต่างจะจะ
เข้าไปได้ไงขึ้นไปได้ไงอ่ะ
บูทมาสเตอร์
ไอ้บิ๊กตาบอดเลย
ลิกตาบอดเออบิ๊ก
อะไรวะอยู่แถวนี้แหละบอกแค่นี้แหละ
แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละมองไอ้ดี
กลางแจ้งเลยเนี่ย
กลางแจ้งเลยนะ ดูดิ
ไหนวะ
นึกถึงตอนที่พี่หายเจมเลย
โอ้โหตายตายโอ้ตาย
โอ้ตายพระโถพระถัง
โอ้เดินเลย
พี่เอกพี่เอกพี่ล่วงมาแล้วพี่
ไหน
หายแล้ว
ข้างบนเงย
เงย
เงยไม่
เงยนะ
เอาจริงไง
ไปแล้ว
เงยหรือจะเงยงง
เรียบร้อย เหงือกเดียบเหงือกหน้ามองนี่ เหงือกหน้ามอง
โอ้ย หน้าสั่น
แฟดไดไม่เหรอเสร็จไอ้เจมแฟดไดมึงอ่ะ
กูไปได้ฟัง
เซฟงานเสร็จ
ไดอ่ะแฟดไดเซฟงานเสร็จยัง
ยังแป๊บนึงเก้าสิบ
โอทีแล้วเนี่ย
เร็วเร็วโอทีจะหมดแล้วไป
หมอนด่าเลยไปบางบาน
บอกพนักงานปิดไฟได้
ไปบางบาน เจมไปบางบานเร็ว
โอ้ยมันวะ เฮ้ย
กระทงกระถางปิว
เออ พี่เอกถามว่าเราเนียนไหม
ตูดเปียก ไอ้บูทบูท
แต่ว่าแต่ว่ากูทำไมตูดกูอยู่ไม่พ้นน้ำวะ
หายแล้ว เออ ซูมตูดที่แบบ
ตูดมันน่าตบจริงๆ
มันเหมือนตีนกา ตีนกากลับด้านน่ะนั่น
จังจินตนาการมาก
ตบให้มันดังตบแบบ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตบเช็ดอะตบเช็ด
แบบปัดปาก
เด็กไอ้อัพแฟต ก็พาไม่โดนสักที
โคตรไว
<laughs>